ชัวบอลที่รู้จักฉันน่ะมันเลยตามมาลูกของเราลูกของเราล่ะทำไมอ่ะอะไรกี่ยวัดเดชมันเป็นของขวัญสำหรับคุณรู้ไหมมันไม่ใช่เกรด

And Excuse me, Mr. I'm Jim. Yes, here. Sign there. Thank you. Jim, stop. If you're the JM, I Stop. It's Sadie Addie. You've got something to discuss. Hey, good. Meet me in the saloon in Valentine's.

พวกกระเป๋าหมวกอารเธอร์ก็ไม่ได้เอามา,มาจิตวิญญาณอาร์เธอร์เข้าสิงอาเบเกียวไม่อยู่หนูล่าเลิงเว้ยเฮ้ยได้เที่ยว <c oughs> <c oughs> You don't seem to make much work. I've tried everything I know to make you grow right. up. And you know I love you, but loving you means I can't watch you do this. Time after time, we've had to run because of your behavior and your decisions. We got a son. I have got a son. And I love our son enough that I can't have him around while you're like this. It's only the dreams, John. I hope to change. อืมไม่ายังเห็นว่าจอนยังกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วทิ้งกันไปแล้วฉันก็รักเธอมากมากกว่าที่เธอเห็นรู้ไหมเอาไปเกลเอากรรมสกีบ้น ซื้อเสื้อให้ให้จอนชาวไรสัง่งมาจากช e. mm ้อปปี้ใหยังไงอะให้เอาโสดแล้วพยาไปไหนเจอไปแล้วอ่ะคุยอะไรใครวะ อะไรอ่ะไม่เหรอใครอ่ะไม่เมันนึกว่าคนกำลังจะเดินเข้ามานึกว่าแอบอยู่คูยแบบใครวะหืมเอาฟ้อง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 เจอกันเพื่อออกไปเถอะ เสียงโคตรใกล้ดูว่าฉันคุยกับวิญญาณเจอกันเฮ้ยอะใครวะเนี่ย